ไอ้เทิดกำลังกินอาหารพี่น้องไอ้เนาะ
เอาบอสกิน
ลาบงัวบาบอจัดลาบงัวมาสุดหนึ่ง
มันไม่นั่ง
เต็มแม็กมื้อนี้ฮะน้อยใจบ่มีไผกิน
มึงเอิ้นไผบอก
ลูกเช้าแล้ว
ใส่ลูกสาวมึงมีแต่พาตีนมีแต่ลูกสาวมึงน่ะ
จักเราเว้าให้แล้วเนาะ
กลับมาบัดนี้บัดหายแล้ว
มาแม่ลูกหลานกินข้าวเป็นอะไร
เคียวสแต็กมึงน่ะ
มา
เอ้ย
เราจะเฮ็ดเมี่ยงนี่
เราจะเฮ็ด
เอ๊ะมะเขือคืน
ว่า
อุ้ยยะ
นี่
มักไผ่มักมันพี่น้อง
เออมันคอยสิท่า
นี่
ต่างคนต่างมัก
ซีมน้ำรัฐบาลเป็นกินบ่
แซ่บพ้นแล้ว
มาต้องกินดอกเขาเอามือค่อยคันนะมาต้องกินนะ มันมาแสบนะ
โอ้ยให้กินน้ำแน่
อ้าวก็มือคันแหละ
มือคันค่ะ
เอายัง
เขาเฮ็ดก้อยแห้งตีนเขาเหยียบอย่าคูอย่ากินเสย
ก่อยอะนะ
เว้ย
เอ้าเห็นยังไงนะซีมเราบ่เลยนี่
จิ้มมาเพาะเกลือนะมันว่ะ
เออใช่ใช่
ใส่น้ำปลาแทนเลย
มาได้ได้ใช่ปะ
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
ไปใส่ปลาแดก
นี่แหละพี่น้องเนาะ
พวกเกลือใส่น้ำปลาแทน
ได้ว่าไทยน้ำปลาแทนกันละ
ไปจูดไว้นี่นะมันบอกมาใหม่ไว้แล้วบ่ได้
ได้ได้
เด้เอายางกระติ้วน้ำมันไว้
บอกค่อยสิจูด
กินไม่ต้มหน่อไม้หน่อไม้เทิดนะบ่บด
โย่คำเฮีย
โอ้โห อะไรคำนัก
เออตัวเน็ต
น้ำหนัก
ตกปุกลงไปน้อง
น้องมันหล่นใส่หัวได้คำนะ
ลบกดไฟ
ตึกลังตีนั้น
เผา
อื้อหือขมวะ
ยังเฮียนี่หมาเฮียนี่
ขมได้บ่บอดวะจะตั้งกล้องไว้ก่อน
มาแม
ตัวนี้ตัวนี้จืดให้เธอเลย
่
ไทยก็ได้เนาะ
กินแล้วก็กินแล้วก็กินแล้ว
ว่าบ่เอิ้นใจดำอีกแล้วเนาะ
บ่เป็นได้ทำไมเธอเนาะ
ให้ซื้อฮีเราเถอะคนลาวนะมีแต่ใส่แต่เดียวไว้ซาพระนะฮีสุกอยมีแต่เข่าพร้อม
ว่ารีบปอปิดเน็ตไว้ดีกว่า พอน้องแพทย์
ยันว่าผู้ถวายแต่พระนั่นยังกินเข่าคือกันเหรอ
อัพเตอร์ละซี่
เดี๋ยวใช้เอาเลยปิดเลย
วะ
เอออัพเตอร์ละซี่คลิปหนึ่งเตรียมแล้วมันยังคลิปหนึ่ง
บ่ได้ยังบ่ได้เลยนี่น่ะโอ้ยเบาดิ
เอาพี่น้องบัดนี้เกิดเรื่องกันเรื่อง
บ่เราอัพหลายแห้งเนาะ
เติม
โนแม่นได้
เติมนิดแล้วพี่น้อง
ภาษา
เดี๋ยวอัพ
เลยบัดนี้
เงิน
หลายหลาย
สามข่อย
คอยหมดอีแหละ
กว่า
ลบออกเบิดเลยนะ
คอยว่ามียาสูบแล้วเขาไปซื้อผักมือแหละ
เหลือคลิปเดียวนะ
คลิปเดียวมันได้สายตอนนั้นมันสิเต็มแล้วว่าก็เห็นนะแล้วมัน
ให้ตามแจวข้านี่เจ้าบ่
เอ่อทุก
อะไรมันตรวจสอบแล้วเลย
ตรวจสอบแล้ว
งานนี้พอน้องแพทย์ต้องไปเติม
พ่อแพทย์ พ่อบริเบิร์ดเน็ตแล้วก็บริเบิร์ดมันส่งข้อความมามันยังมือหนึง
เอา เอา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 
ใส่อย่างนี้กันนะ
สิบ่ยอมให้ดูดเลย
แบตข่อยมันเบิดไปแล้ว
มันตั้งเตียง
ข้าวว่านะ
มันบ่หลาย
อยู่
เอาใบใส่
เห็นปะ
ใบมันใส่พร้อมจึงไร
ใส่ปะเอ้า
มันก็กินบ่ได้แล้ว
นี่ กินได้เจะนั่งเลือกเอา
ไปจ้ะ
ถึงกับอึ้งเลย
ละมุนมา
ไปเยอะ
มาสิว่ากูแกงบ้าเสื่องไว้อะไรของกูนี่
แกล้งหามยังตังมึงบ้าคักแล้ว
มึงอะไรบ้า
มึงสิแกล้งให้ยัง
แม่นไว้เถอะ โบได้แก้อย่างนี้แหละ
อืม
ความจริงบ่มันเป็นอย่างนี้
อืม
เอาเล่บ่แม่นเราเห็นเอาซะเนาะ
อืมอืม
เรื่องจริงบ่ได้เห็นเอาจากนี้
เออบ่รู้สึกไปไดรู้สึกสงสารเอ้ยใบบ่
อุ๊บจ้ะ
เราบ่มีแนวกินเด้ เราก็หาเฮ็ดแนวกินแนวอยู่แนวกิน
เป็นลาบมะเขือขึ้นคอกินน้ำกับบัวตั้งมากินเอาขึ้นเชื่องครับ
ปกติต้องลาบเท่าๆได้พวกหัวจังไข่เนาะ
โอ้ย
มาเขือคืนเหรอลาบมันแบบลาบมักจองนะ
ใครจะเอาสูตรอี อีพอนนะกินนะให้กูซอยผักบัวหัวหอมนะไม่ได้กูไปนี่กูสิซอยหัวไอ้ซอยละอีอีอีพอนอะไรแบบนี้นะกับกับบักถึกนะเมดโลกกูซอยแบบนี้นะกูอยากมาเหลือ
ม้วนเข้าไปเทศพักนี่ดอกแค่
เอาไปเมียนได้แม่นี่
เอ้ามึงสิแตกมึงก็จะแตกตัวกูสิไป
นี่
ไปอีกแล้วพ่อเดี๋ยวนี้
ไปอีกแล้ว
หนีไปแล
ไปใช่น่ะ
้วพี่น้อง
กูไปขอป้าเลยกูอยากกินลาบป่ามันบ่มี
พี่น้อง
นี่
โต้งมันเป็นอะไรคือไปรวยแท้นะครับ
เบิ่งพี่น้องขากลับมาเรา
อือ
จะได้ปลาบ่หรือว่าจังใดพี่
กูกินลาบ
โอ
น้อง
ห่างมันสั่นมัน
้ยเธอเลย
มาไหนตบปุ่นตบปุ่นมาจะต้องเซ็งนะมา
สั่นวะวะ มันช่วงสั่นวะ
อยากกินปลานิ่น
ได้ไหม
เดี๋ยวว่ากวนประสาทเราเด้อไอ้เทิดบัดนี้เด้อเราหนีไปแล้วเป็นกวนนะเนาะ
อืมเราไปอยู่
จะหน่อยไอ้กำไพเราสิว่าว่าสบายหนีไปแล้วอีกนะเนาะ
เราหนีไปอีกแล้วคุณนะเราไปหนีหนีไปกอป่า
อ่าคักปานหยังหน่อยเถอะเนาะ
บ่าวบอส ถึงกับต้อง
อ๋อฮ้อนฮ้อนฮ้อน
กลืนน้ำลาย
คืนไปฉันก็เกินหน่อ่ไม้นี่แล้วคนนั้นก็
มาแม
นี่แหละพี่น้องเลยคลิปนี้มา
กินหน่อไม้
นี่
กิน
ขมขมหน่อไม้ไหนเถอะเลย
อืมต้มหน่อไม้
ก็กินชี้เมืองยอดนึงเลยขมแฮง
แบบคมๆเลยพี่น้องเลยเพราะว่าหิวข้าวแห้งบ่จืดก็กินอยู่นี่ฮะโอเค พี่น้องคลิปนี้จบไปก่อนบ๊ายบายพี่น้องสบายดี
เรามาแล้ว
กลับมาอีกละ
แฮน
เอ้าได้ปลา
มันเป็นยังไงมึงเนี่ยคือปุดไปปุดมาเนี่ยอืม
มาแล้วพี่น้องเลย ได้ปลามาแล้วพี่น้อง
ถ้ากินลาบมะเขือคืนน้ำกระบบน้ำปัน
นี่แหละพี่น้องเนาะ
อันนี้กูสิไปป้อยอยู่ห้องน้ำมันนี่นะ
อันใด
อันนี้แล้ว
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เอาเด้อ นี่เด้อ
เอาเงินให้สิปลายพันก็เราไปซื้อฟักบัวฟักบัว
ไปป้อยอยู่ห้องน้ำบนนี้เด้อ
กับนั่นพี่น้องเนาะ
นี่นะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคุณนะเราไปปล่อยไปอยู่ของน้ำ
ไปกินเป็ดมาเลยปลาดุกทองโตวันนี่
ไปปล่อยนะอ้างวะ
ปล่อยห่างมาให้กินเนี่ยถือไปเช้ามาเบิดครับน่ะ
เต้นไปเนาะ
บืนไปเนาะ
ท้องแห้งบ่ได้กินครับ
เลยไม่ได้กินครับ
โอ้ยเนาะ
ใส่เบ็ดได้ปลาสองตัวกินเบ็ดมาเมียไปปล่อยเนาะ
ว่าให้เจ้ากิน
โอ้ยกิน
สุดท้ายบ่ได้กินจ้อย บ่จักแนวว่าทางไอ้เทิดก็ดี
ตื่นเช้ามาก่อน
แก้วค่า
เลยกินกันมึงเช็ดแล้วว่าฮอนมื้อเช้าวะ
ไอ้เดินมาจีบว่ามาจีแก้วเนาะ
เว้ยครับ น้อยว่ะ
เข้าแล้วเนาะ
อ้ายบ่ได้กินจ้อยบ่
กินมาเลยเนี่ยกูกินมาเลยแล้วทางมือมึงแอกนี่เนี่ยฮะ
กิโล
กูมากินแต่ดอกแค่แล้วยากูขึ้นมาเด้อเอา
มึงอย่ามาแข่กู
เอาดอกแค่นี่ไปขึ้นเขา
บอ
เอายาสูบ
แต่มันสแต็กไอ้หน้าสาวว่ามันสแต็กนะ
เอายาสูบไปแลกดอกแค่
อ่ากูอยากแลก
มียาสูบมาแรกมาแค่เราจักเลขอยู่เด้เนาะ
โหด โหดเนาะ
เราบ่ได้
ขอบัญญัติเพิ่นบ่ให้กำยามแรก
ยาสองห่อ
ไปสูตรสองห่อ
แม่กาแมวดำปะ
ไปซื้อมาแต่บ่
อย่าทำกับแมวดำปะ
เพิ่นไปแลกน้ำไผบ่เถิด
เอาเน็บหูด้วยนะ
เฮ้ยนี่
เอาเน็บหูอย่าหามกับแมวดำนะ
แต่มันแพงนะ
เออ
นั่นละอย่าสูบ เอายาสูบเหน็บหูยาหำกาแมวดำทะเล ตามแน่
เอาถือว่าเฮาจบคลิปนี้ก็สิสิได้นั่นได้
แยกง่ายแล้วให้เธอพักผ่อนเนาะ
แม่น
ไปใช้
อืม
จิบเมื่อแล้ววะ
ต้อง
อ่า
บ่ให้มือไอ้เถิดบ่ให้มือ
ไอ้เทิดบ่กล้าอยู่ผู้เดียวอย่า
แม่นเราเว้าเราเว้าอยู่พี่เลยซะ
แล้วมึงตั้มมันยังไรนี่นะ
เพราะว่าเมื่อแล้วมื้ออื่นมาอีกเนาะ
เรื่องมือจะมาอีกเนาะ
พี่น้องกันแล้วบาดนี้ครับ
อืมเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยก็จบคลิปก่อนที่ไหนขอแปะ
ฝนตกฟ้าลงแล้วเงยหน้ากว่ายากแล้ว
มันลำบากเนาะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนแปดในเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีและสวัสดี
แม่นความเบาเทิดเด้อตัวนี้มีเหตุผลพี่น้อง มันเมื่อยากมันไปยากมันมายากเราอะ
กูเสียไปเผาทีมชานี่นะเช็ดยัง
เอาเดี๋ยว
ก็กูเผา
เผาอย่าเผาจ้ะย่านมันแตกใช่
แตกหัวได้
พบเราข่อย
ข่อย พบก่อนเด้อข่อยพอน้องแพทย์
ยังพันบดี
โตเลขกับไพ่ซื่อๆอุ้ย
จูดแล้วฮะ
อืมพบ
ตูดเลย
พบกัน
เตรียมบ่าในเบิ่มระวังตาแตก
ปุ๊บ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 พี่น้อง
โป๊ะได้ไหมมันมาแตกดอก
นี่ไง
แตก
นะ
อ๋อหลัง
แล้วแตกแล้ว
มันตด
สวดเลย
มันมีน้ำมัน
ซื่อๆ
แตกแล้ว
เนาะ
นี่อยู่ขวด
มีน้ำมันนะแพงนะ
ย่านคือกันได้พี่น้องเอ้ย
เอา
กูคนมักสูบยากูสูบยากินข้าวเฮ้ย
โหดฮะ
อ่า
เอาภาษีปิดตัวกูได้กูสูบยากินข้าว
อืม
อืม
คุยเลย
เจ้าฮู้ว่าเราเป็นหยังวะวัด
มา
หมอขาดเจ้าหมัก
มากินข้าวคำใหญ่ๆนี่ขนาด
เรา เราหิวข้าวแห้งบ่ประเภทไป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 อัน
หาปลาออนไป
หาปลาออนได้ป่ะนี่
คุยคุยอย่าย้ำ
คนเศร้าแล้วเนาะ
ต้องไว้จำเด้
กินไว้กินทั้งห่างก่อนบ่ทั้งแก่ก่อนบ่
เดี๋ยวขานั่นเพชรคุยเอา
เซิงมันนี่เซิงหัวขาเอ้านืดนืดเอ้า
อ่าโทษคุยแก้วพริก หวานลงจะจ้อย
ต้นถ้วยแหน่ให้หน่อยก็ได้จับละถ้วย
บ่ได้หวาน
ก็ไงยัง
จน ถ้วยจนสิปี
เซิงมันนี่เอาเซิงอืมมันเซิงแล้วนะอืม
อ้าว
คุยกับเทยมดแล้วมันนี่
นี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแต่
จำปั๊บ
นั่นมันพุ่งตาแล
เงา
้ ว
น่าสงสารอีหลีพี่น้องซองซองเท่าเนาะ
บ่เห็นหุ่งอยู่เด้อฮะ เออมัน
เท่าเทิดกับเท่าใบ
เอาลวกผักมากิน
โอ้
เจ้าหัวขาช่ำนั้น
เตอคำใหญ่อีหลีเอ้ยใบนี่กินลวกพักอัน อันแค่เนาะ
แค่ อืม
แสบแห้ง
อร่อยรสแล้วมัน
จำเวอร์จำเวิร์ดอีก
อ้าโต
นี่ล่ะพี่น้อง
สูบยาพร้อม
ทุกยากินข้าวนี่มัน
เออ
มันมีความกลมกล่อมของยาสูบบ่
เออไอ้เด้อฮะไปนะครับก็ได้นี่แต่ว่า
เดี๋ยวเพ้า
ง่ายง่าย
เดี๋ยวเพ้าเดี๋ยวเพ้า
ไปบ่ได้ใช่
กำลังได้สิบนาทีนึง
ฝนมาแล้วฝน
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ท่านก่อนจะได้จบคลิป
สุดยอด
หมู่สิเมื่อแล้ว ไปเมื่อก่อยกับเมื่อคือกัน ไอ้เทิดบ่ให้เมื่อบ่
อืมอืม
เอาบอสแล้ววะ
ทีมงานเฮ็ดอะไรไอ้เทิดบ่ยอมให้เมื่อ
นี่พอเมื่อนะ
อยู่น้ำบ่อเทิดก่อน
เมื่อแล้วมืออื่นก็มาแต่เช้าคือเก่าเนาะ
เออ
เออนี่แต่ทีมงานเมื่อปลาเบาลีนี่
คอยถ่าเจ้าอยู่
ถ่ายบ่
ถ่าแล้วว่ามากันแบบนี้มือป้ากัน
เป็นผมมาตัวใดอีกอันนี้นะ
อืม
มาตัวนี้แหละ
เอาแหละ
ผมยาวๆผมมึงนั่นแหละ
มานี่บอ
นี่แหละพี่น้องเนาะ
กูไปกินข้าวปั้นอุ้ยแม่ผู้ใด
เดี๋ยวพาไป
อ้าว
เอานี่
บอ
เผ็ดแห้ง
ไปหยอกกันออดก่อน
เฮ็ดแหง
มึงเที่ยวนี้มึงน่ะกูสิไปหยอกกันออด
เห็น
กูสิไปนอนนำกันออดมีโคยเชิงอยู่บ่
ฟองมันแขก เอาเลย
อย่ากันออดมึงมีโคยเชิงจังไรนี่
ไอ้วัด
ได้ยินไอ้บอสว่าได้ยินว่าบอสว่าจะไปหาแต่ทอดทั้งนี้ไปลาดเลย
บ่าวบอสเอ้ย เราจะไปหาบะจานออสอะไร
แห้งเผ็ดแห้งคักว่ะจ้ำ
เอาด้วยรถเจ้านายคำไพ
ได้น้ำได้เป็นตุกๆใหญ่เนาะ
พ่อมึงตีมึงเบิ่งอ่ะ
ลูกสาวเบิ่งลูกสาว
นี่แหละพี่น้องเนาะ
ขอในเงินนะ
ไปไปเงินมึงมาใส่อีก
ปะเบานี่ปะเอาเบาลี่ได้นี่นะ
ต่อไปนะขอนะเงินนะ
เบาลี่
ฮะ
เบาลี่ไปบ่
ไปไอ้เทิดเมียนปลาเข่ากันกว่ากินปลาเข่าบ่เมียนยังจะไปป้าแล้วได้ใดแล้วเมียนปลาเข่าก่อน ไปใช้ละเฮือนจะนอนป่ะ
แม่น
นี่ไปกินหน่อไม้
เพื่อนจากอด
เออทีเดียว
หลักกินหน่อไม้เตอร์ไอเทิร์ดอีกแล้ว
กินเลยนะ
คมมันล่ำ น่ากินไหมบาเทอร์พี่น้อง
ไปเด้อไปเด้อเราไปหาจานออสนะฮะ
เผ็ดแห้ง อ๋อเผ็ดพี่น้องเอ้ย
กินไหม
หมดแล้วมันเผ็ดไปสู่พริกบ่ได้กินเผ็ดบ่ได้
เอา บ้านนี่ ได้สิบสามนาทีนี่
นี่แหละพี่น้องทีมงานว่าจะไปหาปลาออด
ขนาดได้ยังวะ
เอา ได้ใบก็แล้วก็ไป อันลิ้นเนาะแล้วก็ไอ้เทิดก็พักผ่อนมาดิแต่ว่าบอบอสญาติเตียงไปไอ้เทิดนั่งเลยกว่าบอสนั่ง
เอานั่งนั่งนั่ง
นั่งนั่งไอ้เทิดนั่งนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งให้ขึ้นว่าเพื่อนตัวเองรถ
เออน่ะ
คิดว่าเพื่อนเอกขัดเซิน
นี่ล่ะคอยถ่ายคลิปอยู่ได้นี่ว่าเพื่อนที่เด้อแต่ละคนเด้อไปอยู่
เอ้าสบายดีสบายดี
บ่คอยถ่ายคลิปให้มันจบคลิป
ถ่ายเอาบาบอสเพิ่นเมื่อยแห้งเบิดนอนมื้อนี้ฮะไปทางใดบ่ได้ติดฝนลมพายุถล่มที่บ้านสาวใบบ่าวเทิดบ่ฮู้สิไปต่อทางใด
ฝนนี่ตกมันมือเนาะ
บ่ได้เอา เสื้อกันฝนมาพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ถ้าไปหับห้องว่าต้องเปียกแท้
ให้พากันอุ่นกันอยู่นี่นี่ฝนนี่นะยังวะ
ๆบ่เทิดนี่ติว่าฝนเช้าไว้นี่ย่านบ่บอดเมื่อปะบ่มวน
เอา
เงากระปูนี่คอยฮักมาได้ดิยังจะให้เนาะ
เอาเลยนะเอามาเบิดกระปูหานะ
ฮะ
เอามาเบิดกระปูหาอย่าไปยังโต
บ่บ่บ่ยาดอกไม้
เอาเบิดกระปูรถ
ฮะ
สัตว์เลี้ยงแล้วเนาะ
เว้ย
โอ้กระปูงามเค้กบ่แม่เดี๋ยวจะจี้ค่ะ
เอาไปจีบไป
เบิ่งเจ้ามาให้จีเนี่ย
ไปเอามาเลยได้ปะนี่ฮะ
อย่าอย่าอย่าไอ้เทิดอย่า
นะ
อย่าไหน
เอา
ฉันเอาแล้วเอาอยู่ป้ามึงไปไปหาอยู่นั่นพุ
ชวนไปหาอยู่ห่วยบ่ได้ปะนี่ฮะ
ไปไปไปหาข้ามไปเถิดเนาะไปหามันข้ามบ่ไปก็อย่าฝนตกเนาะ
แม่ค้าบ่มีดอก มันเบิดแหละเนาะ
ไปตกเช่าใหม่เป็นเปียกแค่ไหน
เออบ่ไปจ้ะ
ไก่อะลิ
นี่แต่บชันคู่โคกเลย
บ่ ฝนตกฝนตกเช้าใหม่นี่เขาก็สั้นเขาก็แล่นเข้าไปไปไปเก็บเด้เอาไปตรง
เออพอแพทย์ฉลาดแท้
มันหู้ปีกมันเปียกมันบินบ่
มันหู้แม่นปีกมันเปียกนะ
บินบ่ไกล
เหมือนนก
ตกปุ๊ตกปุ๊เลย
แต่สมัยตะกี้ไอ้บอสเคยไปพาไปไล่นกจนความท่วงความหยังกับบ่เมื่อยตะกี้เนาะแต่อย่างน้อยเนาะ
ไล่ทางนี้
หันเนาะ
เงืดอยู่ได้ตะกี้น่ะโอ้จดไปเล่นเดี๋ยวนี้นะความหมายหน้าหนึ่งก็เหงาละ
จนตีกันเออ
ยานนกบ่
ญาติดอกกันยิ่งมาถึงผม หมอผู้พายทงเข่าทงที่อันนี้น้ำเนี่ยโยมมันแล่นมาทันหมู่ตีเนาะอืมหมู่ไปก่อนให้เลย
มี มีได้พลเสบียงนะเนาะอย่างงี้นะผู้สำหรับให้ที่เข้าโดยเฉพาะ
พาย พายทงเข่าทงน้ำเด้
ว่ามันบกหมานว่ามันบกเก่งมันน้อยกว่าหมู่
อืมแม่นบ่เด้อ
ไปบ่ทันบัด
บ่จ้อยไปใช่วันนี้นะบ่พอแวะต้องมาเพิ่นอยู่บ่
ข้อยบ่ได้โทรหาเพิ่น
มันไล่มาจากทางคุณเลยนะ
เมื่อกี้อ่านคอนเทนต์ในกระไฟนี่ ว้าว สาวใบเบ้าเทิดกลับมาแล้วพี่น้อง
มันล้น
มาพร้อมกันเลยมาแต่ใส่เด้
ต้องเอาแบบอ่อนหวาน
ป๊อกป๊อก
กากแล้วนางใบเบ้าเทิดกลับมาแล้วได้ของกินมาเยอะเลย
เรายังมีคอนเทนต์กว่าหมู่นะกูมือข่อยยอมให้เลยนะ
มันล่นมันล่นหัวอันนี้แล้วมาเนาะ
ว้าว
ฮะ
มันล่นของเราเนี่ยมา
น้ำบ่
เอ้ย
ลำบากเขาแล้วเนาะ
ยังกระพังออกมานี่ปานพายุเลย
เออเธอ
เปียกวัดแถมนี้
ฝนตกแห้งบ่เถอะ
แห้งเลย
อ๋อแต่แต่น่ากลัวแท้เด้อ
ผมลงไปนั่งคราวเดียวหนึ่งนะโดด
ฝนตกน่ะลงไปตากอยู่ต้อนบ่เจ้าน่ะ
ปลา ปลากำลังมา
ไอ้ขาวที่ถ่ายย้ำต้นแล้วปลากำลังเห็นปลาขอตัวหนึ่ง
อืม
น้ำมาให้เราพูดไปครับ
กระปอกกระปูเก็บทิม
เออ
เออ
ลากลิ้นใจเนาะว่าสิได้เนาะไปไปแค่ปลาคอกันเลย
อ่า ข้าวหนึ่งว่าปิ้นบุบโลด
เพราะว่ากระปูได้มันพอเก็บออกมา
ไปไปเลยเอ้ย
หนึ่งสู่บ่บอดกินเนาะ
ปูให้หลายกระปู
โทรถามโรงเรียนดีกว่า
ว่าปลาลงบ่ติ
อ่ะ
ชวนบ่แผ่มากินปลาดิ
ลงมาแล้ว อืออยู่บ้านเธอก็มีนะ
เอามาปันในเทิดในเด้อบัดนี้
ไปสิพยายามอยู่
จักสิเอาหยังใส่มาให้เทิดเด้
เมือง
อหย่าง
ใช้ทุกอย่าง
กันสิเอาปลาย่านมันตายเด้อ
มันก็ตายแล้วมาไก่ก็อยากมันแล้ว
ถ้าน่ะถ้ามีแหยงมีหยังนะ
เอออย่ามันนะ
แย่งมันก็
แหยงน้อย
มันก็ตายคือเก่า
บ่ตายน้อยบ่แต่ตายลงมา
บ่ตายแล้ว
ตายกันคะแนนเอามานะเราเอามาเถิด
โอ้แล้วมันเน่าได้ปลาเข่งอะหยังอะนะมันหลายโล
เห็นบ่หมู่บ่สิงเนาะ
ตัวน้อยบ่
หมูถึงเรา
โอ้ยว่าเนาะมันเอานะ มาเฮานะโอ๊ย
นั่นแน่
อืม
มันที่เน่าก็แปรรูปมันเลยไว้ตากแห้ง
ใครกว่าฉินเนาะ
มันสิธรรมดาเนาะไอ้เถิด
เขียดมันจะกินเลย เขียนยามนี่
เก็บผมกิน
ได้กระแดะ
แนวเกี่ยวเข่าไอ้เถอะ
อ่าดีเถอะพี่น้องเอ้ยนี่ละไอ้เทิดเนาะพี่น้องเนาะไอ้เทิดนี่
ถ่ายคลิปนี่ยากแหงเนาะ
เราบ่ให้มือนี่นี่
คันนั้นถ่ายคลิปหนึงแล้วได้
อย่า
เงินเป็น
เว้านะบ่าวบอสข่อยถ่ายคลิปอยู่นี่
สิบ บาทเลยก็ใครอยู่เนี่ยมันบ่ได้เงินนี่แหล้วรู้ใจ
เออที่เธอพี่น้องเอ้ยเนาะนี่คือความสามัคคีพี่น้องฝนตกก็แม่นนอน พักผ่อนเนาะเอ้ยไปไปใช้เดี๋ยวนี้ฮะสรุปแล้วนะไปหู้แล้วบ่
ไปนี่
รีบไป
ประเภท
ห่วงแล้ว
เออครับ
ระบบพวงลึก
ยังสามร้อยเด้อค่อยขออัพคลิปคลิปนี้ก่อนเด้อเอาแฟดเด้อ
นี่แหละพี่น้องเลยชีวิตการเป็นอยู่
วันนี้แห้งแล้วนะ
ฟ้าหลังคนก็สิประมาณนี้พี่น้องคลิปนี้หลายนาทีพอสมควรพี่น้อง
มามาจะพาจมมากินมังยมกันก่อนพี่น้อง
สิจบก่อนพี่น้องให้
เจ้าสิดังกินบ่
FC
เวลาบาบอสกินมังยมก่อนพี่น้องเลยให้เวลาบาบอสเดี๋ยว
เจ้าก็บ่หาหลายๆมาต้มให้เถิด
คือว่ารบกวนลาวกินมังยมสำนี้
ทำไมนะ
อะ
โอ้ยอย่ามันเสียนะมันบูดนะเนาะ
คลิปนี้ซ้ำนี้สก่อนพี่น้องจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดติดตามคือเก่า
เออมัน
มันจืดเด้อบ่ไอ้เธอน่ะ
คือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษ
ฮะยัง
จืดได้มันขมได้
ขออภัยพี่น้องเลยไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บาบอสสบายดีบาบอส
มีคลิปต่อไปอีกบ่
แต่งกี่บ่ฮอดร้อยเนาะ
เออแต่ขออ่างบาบอสแล้ว
แต่ว่าชีเห็ดน้ำไม้ก็ปิดเอาไปปิดมันไม่ใช่น้ำมันโอ้ยหัวก็
อืม
จังสั้นเลยวะหามันเซ็นปิดนั่นรู้
ก็จะไป อันนั้นก็เด้อไปถ่ายบอลก็
เต็มเนาะ
นะ
เด้อผู้เดียวเด้อ
เดี๋ยวพาทานแน่
อ๋อออน
ทาได้ทาได้ ยังสามร้อยนึงน่ะสองร้อยยังสองร้อยมิอ้ายพี่น้องเลยเนาะนี่ละทางพวกเฮากะมาหาเอ้ยใบกะเมื่อนี้ก็เห็นเอ้ยใบไป นั่นนี่ก็ดีใจ
มันมันบ่ไหลบ่ได้เนี่ย
ไหลเธอไหลไหล
พอมันไหล
ไหลอยู่
นี่ข้างใหม่เนาะ
มันอะ
เจ้าบ่เอาผ้าพันเบิ่มเบิ่มออกรถจะแพงไว้เฮ็ดหยัง
พันออก
พันออกเบิ่มรถหางใหญ่อยู่พันจำหางเอามันก็
ตัวนี้มันหน้าดินเขามันสูงกว่าเฮาหลายเห็นเนาะ
แม่น
แม่นมันก็ต้องนั่นอยู่แล้ว
เป็นว่าไม่ได้ไป
อ่า
บอกพวกเสียหลาย
ว่าแต่บ่ว่าดอกเฮ้ย
โดยสบายดีข่อยได้ยิน
บอกไก่เถิดบ่
โอ้ย
ข่อยได้ยินข่าวว่า
มันบ่เป็นกินเด้อ
หืม
อยู่อยู่ใช้กันเขาไปปล้นลาดคำนะ
มันเป็นกินดอกน้ำนะ
อ่าเป็นยังไงเถิด
จักฉันยามันเอาปะใส่
บุญและเราบ่ลงเป็นนอนอาบนั่งอาบอยู่หัน
ย่วงเอาในน้ำก๊อก
แต่มื้อนั้นคือการล่างมันก็คักเอา
คักสะอาดกว่า
เอาเกิบนี่ไปแช่ใส่
อืมเราคิดไปหาน้ำลอยบ่นี่
ว่านี่ปะว่านี่แหละ
เอาบาทนี้บอลิชิได้ขอโตวก่อนนะทีมงานเด้เด้อ
แม่นแล้ว
บ่จังหน่อยก่อนนะยังร้อยเดียวนึง.